สวัสดียินดีต้อนรับสู่ MONDEX จุดเริ่มต้นของความรู้ที่เปลี่ยนชีวิต วันนี้เราจะมาสำรวจแง่มุมที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ธุรกิจสุขภาพนะครับ ซึ่งมองว่ามากกว่าแค่สิ่งจำเป็นพื้นฐาน แต่คือระบบเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ที่ขับเคลื่อนด้วยความต้องการสุขภาพดี แล้วก็ความกลัวโรคภัยของมนุษย์เรานี่เองแหละครับ จากข้อมูลที่เราได้รับมา เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมความเจ็บป่วยถึงดูเหมือนเป็นโอกาสทางธุรกิจขึ้นมาได้ และนักลงทุนเขามองเห็นอะไรในอุตสาหกรรมนี้ที่คนทั่วไปอาจจะ ไม่ได้สังเกตเห็นขนาดนั้น
ค่ะ ประเด็นสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจก็คือ ตราบใดที่มนุษย์ยังอยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ยังคงกลัวความเจ็บป่วย ตลาดนี้ก็จะไม่มีวันหยุดนิ่งเลยค่ะ นี่คือปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้แตกต่างจากอุตสาหกรรมอื่นๆ อย่างชัดเจนเลยนะคะ
น่าคิดนะครับ งั้นลองมาดูกันว่าอะไรคือแรงขับเคลื่อนหลักจริง ๆ จากข้อมูลที่เราวิเคราะห์มาเนี่ยพบว่าความต้องการพื้นฐานที่จะมีสุขภาพดี ควบคู่ไปกับความกลัวโรคภัยไข้เจ็บนี่เอง ที่เป็นหัวใจสำคัญเลยในการสร้างตลาดสุขภาพให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง
ใช่เลยค่ะ ภาพที่ชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือช่วงวิกฤตโควิด -19 นะคะ ตอนนั้นความกลัวของผู้คนในวงกว้างเนี่ยผลักดันให้ราคาหุ้นของบริษัทวัคซีนอย่างเช่นไฟเซอร์หรือ
ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาที่เราได้ยินบ่อยๆ
ใช่ค่ะค่ะโมเดอร์นาก็ด้วยพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมาก มันสะท้อนให้เห็นว่าแม้ในสถานการณ์วิกฤตนะคะ ก็สามารถพลิกเป็นโอกาสได้ในมุมมองของนักลงทุน คือในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังกังวลเนี่ย นักลงทุนที่มองขาดเขากลับเห็นโอกาสในระบบการรักษาแล้วก็การป้องกันโรคค่ะ
พอพูดถึงระบบแล้ว ขอบเขตของอุตสาหกรรมนี้จริง ๆ มันกว้างขวางแค่ไหนครับ จากข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยไม่ใช่แค่โรงพยาบาลอย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่มันครอบคลุมไปถึงบริษัทยาขนาดใหญ่อย่าง Johnson Johnson ที่มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะไปหมด หรือบริษัทด้านเทคโนโลยีชีวภาพ การวินิจฉัยโรค อย่าง Illumina ที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องการวิเคราะห์ DNA อะไรแบบนั้น ไปจนถึงบริษัทอุปกรณ์การแพทย์เช่น Medtronic ที่ทำเครื่องกระตุ้นหัวใจ แล้วก็ยังมีบริษัทประกันสุขภาพอีกอย่าง United Health ที่บริหารจัดการเม็ดเงินมหาศาลเลย
ค่ะ แล้วสิ่งที่เชื่อมโยงองค์ประกอบเหล่านี้เข้าด้วยกันนะคะ ก็คือความหวังและความกลัวพื้นฐานของมนุษย์เรานั่นเองค่ะ มันก่อร่างสร้างเป็นระบบนิเวศทางธุรกิจที่ซับซ้อนขึ้นมา ซึ่งก็เติบโตอยู่บนความปรารถนาที่จะมีชีวิตยืนยาวแล้วก็แข็งแรง
จุดนี้น่าสนใจมากครับ คือข้อมูลชี้ให้เห็นว่าความท้าทายด้านสุขภาพ อย่างพวกโรคที่รักษายาก หรือว่าโรคเรื้อรังต่างๆ เนี่ย กลับกลายเป็นโอกาสทางการตลาดขนาดใหญ่ซะเอง อย่างเช่น ตลาดการรักษามะเร็ง ที่ทำให้ Bristol Myers Squibb นี่ สร้างรายได้มหาศาลเลยจากยา Opdivo หรือ Keytruda หรือกรณีของโรคเบาหวานที่ส่งให้ Novo Nordisk เติบโตอย่างต่อเนื่องกับยา Ozempic ที่ดังมาก ๆ ตอนนี้
ถูกต้องเลยค่ะ มันชี้ให้เห็นว่าโอกาสทางธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การรักษาให้หายขาดเท่านั้นนะคะ แต่มันยังรวมถึงการจัดการโรคในระยะยาว หรือแม้กระทั่งการป้องกันโรคด้วย อย่างวัคซีนไข้หวัดใหญ่ของซานโนฟีก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยในการสร้างรายได้จากการป้องกัน เพราะว่าคนยอมจ่ายเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ มันสะท้อนว่ายิ่งเรากลัวมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเพื่อความปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเป็นเหมือนเชื้อเพลิงให้กับอุตสาหกรรมนี้เลยค่ะ
แล้วในมุมของการลงทุนล่ะครับ ทีนี้มาเทียบกับภาคส่วนอื่น ๆ ข้อมูลเปรียบเทียบไว้อย่างไรบ้างครับ ดูเหมือนว่าหุ้นกลุ่มสุขภาพอาจจะไม่หวือหวาเท่ากลุ่มเทคโนโลยีหรือเปล่าครับ แต่กลับให้ความมั่นคงในระยะยาวมากกว่า
เป็นการมองที่ถูกต้องเลยค่ะ หุ้นสุขภาพอาจจะไม่ได้พุ่งทะยานแบบก้าวกระโดดนะคะ แต่ว่ารากฐานของมันเนี่ยผูกอยู่กับความต้องการที่จำเป็นมากๆ แล้วก็ไม่เคยหายไปไหน ยกตัวอย่างเช่นไฟเซอร์นะคะ ถึงแม้ช่วงหลังโควิดอาจจะไม่ได้เติบโตเร็วเท่าเดิม แต่ถ้ามองในระยะยาวเนี่ยเขาก็มีการเติบโตแล้วก็จ่ายปันผลที่สม่ำเสมอ การลงทุนในกลุ่มนี้ก็เลยเปรียบเสมือนการลงทุนในความต้องการที่ยั่งยืน มากกว่าการไล่ตามกระแสที่เปลี่ยนแปลงเร็วค่ะ
ซึ่งก็นำไปสู่มุมมองที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนนะครับ จากข้อมูลสรุปไว้ว่านักลงทุนที่เข้าใจกลไกตรงนี้ จะไม่ได้มองแค่การซื้อขายหุ้นตามราคาขึ้นลง แต่เป็นการมองว่ากำลังเหมือนร่วมเป็นเจ้าของระบบที่ตอบสนองความหวังและความกลัวพื้นฐานของมนุษยชาติเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ มันคือการปรับเปลี่ยนมุมมองจากการเก็งกำไรระยะสั้นๆ ไปสู่การลงทุนในบริษัทที่สร้างคุณค่าอย่างแท้จริงในระยะยาวนะคะ จากความต้องการที่ไม่เคยหมดไป แม้ในยามปกติ บริษัทอย่าง Abbott Laboratories ที่ผลิตอุปกรณ์ตรวจวัดสุขภาพ หรือ Merck ที่พัฒนายารักษาโรคต่างๆ ก็ยังคงสร้างรายได้ที่มั่นคง เพราะตราบใดที่มนุษย์ยังต้องการดูแลสุขภาพ แล้วก็ต่อสู้กับโรคภัย อุตสาหกรรมนี้ก็จะยังคงเติบโตต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ
สรุปจากการสำรวจข้อมูลครั้งนี้ก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า อุตสาหกรรมสุขภาพเป็นพื้นที่การลงทุนที่แข็งแกร่งจริง ๆ เพราะมันหยั่งรากลึกอยู่ในธรรมชาติ แล้วก็ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเลย
และประเด็นที่ข้อมูลทิ้งท้ายไว้ให้เราขบคิดต่อก็น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เรากำลังมองหาเพียงแค่หุ้นตัวต่อไปที่จะทำกำไร หรือเรากำลังเริ่มมองเห็นว่าปัญหาและความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ อย่างโรคภัยไข้เจ็บและความกลัวเนี่ยแหละ คือแหล่งกำเนิดของโอกาสที่แท้จริงกันแน่
ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม MONDEX เพราะเสียงบางเสียงอาจเปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิตของคุณได้